สวัสดีครับ เล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวของพญายัสมันนาคราช ซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าแห่งนาคาธิบดี พระองค์เป็นพญานาคยอดนักรบ นักเวท ผู้เกรียงไกรแห่งวังบาดาลในถิ่นดินแดนใต้ พระยายัสมันนาคราชทรงปกครองเมืองบาดาลทางใต้สุด คือแถบแหลมมลายู นั่นก็คือเขตประเทศมาเลเซียและประเทศสิงคโปร์ พระองค์เป็นพระราชโอรสของพญาอนันตนาคราช และเจ้านางสร้อยแสงคีรี ซึ่งอยู่ในตระกูลวิรูปักษ์ และทรงเป็นพระอนุชาและเป็นสหายร่วมรบกับพญาเพชรภัทรนาคราช พญาภาคินนาคราช และพญานฤบดินทร์นาคราช สำหรับด้านความรักนั้น พญายัสมันนาคราชไม่มีพระชายา เพราะพระองค์ท่านไม่สมหวังกับพระนางนาคีผู้เป็นที่รัก นั่นคือพระนางมุยารินรณีเทวี ซึ่งเป็นราชธิดาในพญาภุชงค์นาคราช และพระนางทองคำสีปางตาล เนื่องจากองค์ปู่ภุชงค์นาคราชทรงหวงแหนราชธิดาองค์เล็กองค์นี้มาก จนทำให้พญายัสมันมิอาจครองรักกัน และมิอาจจะขัดพระประสงค์ของเจ้าปู่ภุชงค์ พญายัสมันนาคราชจึงทรงจำศีลเจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่เสมอ ในกาลต่อมาองค์พญายัสมันนาคราชได้ถวายตนเป็นนาคเทวราชรับใช้ท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นใหญ่แห่งสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และด้วยพญายัสมันเป็นผู้ที่มีจริตกิริยามารยาทที่เรียบร้อย อ่อนน้อมถ่อมตน และรู้จักงานราชการประเพณี มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อย แต่อีกด้านหนึ่ง พระองค์ก็เก่งกาจในเรื่องรบ และวิชาเวทมนต์หาผู้เปรียบมิได้ จึงเป็นที่โปรดปรานของท้าวสักกะเทวราชเป็นอย่างยิ่ง พญายัสมันนาคราชเป็นพญานาคที่มีความเชี่ยวชาญศาสตร์แห่งมนตรา วิชาทิพยมนนาวี ที่พระองค์ท่านได้ทรงบำเพ็ญด้วยอภิญญา ท่านเป็นผู้ที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องการฝักใฝ่ในด้านศิลปะการต่อสู้ การสู้รบ และเวทมนต์เป็นอย่างยิ่ง และฝีมือการสู้รบของพระองค์ท่านก็ไม่เป็นสองรองใคร และวิชาอาคมก็เป็นที่สุดของบรรดาเหล่าพญานาคทั้งมวล เพราะองค์ยัสมันนาคราชได้รับการถ่ายทอดวิชาการต่อสู้และคัมภีร์มนตรานาคราชมาจากเทพเจ้าแห่งมหาสมุทร ซึ่งได้ถ่ายทอดวิชาสุดยอดแห่งการใช้ทิพยมนต์นาวีให้จนไม่มีผู้ใดสามารถต่อกรกับองค์ยัสมันนาคราชได้เลย กิตติศัพท์ชื่อเสียงของพญายัสมันเป็นที่เลื่องลือจากมหาสงครามระหว่างพญานาคกับเหล่าคนธรรพ์ ซึ่งนำทัพโดยเพชรพญาธรอัคคี ซึ่งปรารถนาจะได้พระคัมภีร์อันเป็นสุดยอดวิชาทางเวทของพระฤาษีสีหโคดม ที่ได้บำเพ็ญพจน์จนได้สำเร็จวิชาสุดยอดบนยอดเขา และได้จารึกวิชานี้ไว้ในพระคัมภีร์ มีเหล่าพญานาคและคนธรรพ์มากมายที่ปรารถนาจะครอบครองคัมภีร์เล่มนี้ เพื่อให้ตนได้เป็นใหญ่ในโลกา เพชรพญาธรอัคคีได้ถือโอกาสที่พระฤาษีสีหโคดมไปบำเพ็ญตบะขั้นสูง ซึ่งฤาษีสีหโคดมได้เก็บพระคัมภีร์ไว้ในหอมน เพชรพญาธรอัคคีจึงขโมยพระคัมภีร์ออกมาได้ และเมื่อได้พระคัมภีร์แล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้จนบรรลุวิชาขั้นสูง เมื่อบรรลุวิชาขั้นสูงแล้ว เพชรพญาธรอัคคีก็รู้สึกเหิมเกริมที่จะยึดครองโลกและสวรรค์รวมไปถึงวังบาดาลไว้ในอำนาจของตนเอง เพชรพญาธรอัคคี จึงได้ยกทัพคนธรรพ์ไปเปิดศึกกับเหล่าพญานาคในวังบาดาล เหล่าพญานาคผู้ทรงฤทธิ์ไม่อาจต้านทานพลังของเพชรพญาธรอัคคีได้ เหล่าพญานาคได้รับความพ่ายแพ้และหนีกระเจิดกระเจิงจนวังบาดาลถูกยึดครองไว้ถึงสี่แห่ง เรื่องนี้ร้อนไปถึงท้าวสักกะเทวราชผู้ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งพระองค์ทรงเห็นว่าหากขืนปล่อยให้เพชรพญาธรอัคคีเหิมเกริมอยู่เช่นนี้ต่อไปมิช้าวังบาดาลและสวรรค์จะต้องถูกยึดครองไปในที่สุด ท้าวสักกะเทวราชมองหาผู้ที่มีฝีมือด้านการสู้รบ ผู้ที่มีความเก่งกล้าสามารถให้ไปสู้รบ พระองค์ทรงนึกถึงพญายัสมัน พญานาคนม บริวารคู่พระทัย ผู้ไร้เทียมทาน จึงได้รับสั่งให้พญายัสมันนาคราช ให้ออกไปทำศึกสงคราม สู้รบกับเพชรพญาธรอัคคี ในด้านพญายัสมันนาคราช เมื่อได้รับบัญชามาเช่นนี้ ซึ่งเดิมทีพระองค์เองก็ไม่พอใจเพชรพญาธรอัคคีอยู่แล้ว ด้วยเหตุที่ได้มาทำลายล้างเหล่าพงพันธุ์พญานาค อันเป็นวงเครือญาติของพระองค์ให้วอดวายไป เมื่อได้รับบัญชาให้ไปรบเช่นนี้ พระองค์จึงไม่รีรอที่จะออกศึกทันที มหาสงครามระหว่างพญายัสมันกับเพชรพญาธรอัคคี เป็นศึกที่กล่าวขานไปทั้งสามโลก เพชรพญาธรอัคคี ยกกองทัพคนธรรพ์ออกมารบพุ่งกันกับพญายัสมัน พญายัสมันนาคราชได้นำทัพมาพร้อมกับเหล่านักรบพญานาคน้อยใหญ่ การสู้รบเป็นไปอย่างดุเดือด การปะทะกันนั้นสั่นสะท้านไปทั่วแผ่นดิน และมีเหล่าทหารไพร่พลของทั้งสองฝ่าย ต่างบาดเจ็บล้มตายเป็นอันมาก พญายัสมันนั้นไม่ปรารถนาจะเห็นไพร่พลของทั้งสองฝ่ายต้องล้มตายไปมากกว่านี้ ด้วยปฏิภาณไหวพริบ พญายัสมันจึงขอท้าประลองกับเพชรพญาธรอัคคี เป็นการสู้รบกันแบบตัวต่อตัว เพราะเชื่อว่าหากได้กำจัดเพชรพญาธรอัคคีได้แค่องค์เดียว ก็จะยุติสงครามนี้ลง ส่วนเพชรพญาธรอัคคีนั้นได้ฟังคำท้าเช่นนั้น ก็เชื่อมั่นในวิชารบและวิชามนต์ของตนเอง ที่ไม่อาจหาผู้ใดมาต่อกรได้ จึงตกลงรับปากด้วยความกล้าหาญ ทั้งสองฝ่ายได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยเป็นการปะทะทางกำลังและวิชาการรบ ทั้งต่อสู้ระยะประชันชิด และการใช้ศัสตราวุธต่างๆ ปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายไม่อาจหาผู้แพ้ผู้ชนะได้เลย จึงต้องใช้วิชาไม้ตายของตนเอง ซึ่งแต่ละคนก็มีวิชามนตราอันสูงสุด เพชรพญาธรอัคคีได้ใช้มนตราที่ตนเองขโมยมาจากฤาษีสีหโคดม ซึ่งเป็นมนต์อัคคีที่สามารถเผาผลาญทุกสิ่งให้แหลกเป็นผุยผงได้ ส่วนพญายัสมันนาคราชได้ใช้วิชาสูงสุดคือทิพยมนนาวีเข้าต่อกรด้วยกัน ด้วยพลังที่เป็นที่สุดของทั้งสองฝ่ายต่างโหมปะทุสู้กันอย่างไม่ลดละระหว่างเปลวไฟและสายน้ำได้ปะทะกันอย่างหนักหน่วง ส่งเสียงก้องสะเทือนลึกไปถึงชั้นบาดาลและสนั่นไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ รวมไปถึงสวรรค์ชั้นพรหมด้วย ดังปฐพีจะแตกยกเป็นเสียง การปะทะกันเพียงครั้งเดียวนี้เองก็ส่งผลถึงการแพ้ชนะได้แล้ว ในการศึกสงครามครั้งนี้ผลปรากฏว่าพญายัสมันเป็นฝ่ายชนะโดยทิพยมนนาวีอันทรงมหิทธิฤทธิ์เกินกว่าจะหาวิชาใดมาต่อกรได้ เพชรพญาธรอัคคีถูกซัดจนร่างแหลกละเอียดและสิ้นชีพในบัดดล ส่วนเหล่าไพร่พลคนธรรพ์ต่างเสียขวัญและไม่มีกำลังใจในการต่อสู้ทำให้กองทัพพญานาครุกต่อรบด้วยความห้าวหาญจนเหล่าคนธรรพ์พ่ายแพ้ย่อยยับถอยทัพหนีตายกันเป็นระนาว หลังจากศึกครั้งนั้นเหล่าพญานาคได้กอบกู้เอกราชของตนเองกลับคืนมา วังบาดาลทั้งสี่ได้กลับสู่ความสงบอีกครั้งหนึ่ง หลังมหาศึกครั้งนั้นพญายัสมันซึ่งเป็นเพียงพญานาคหนุ่มน้อยได้รับการสรรเสริญแซ่ซ้องไปทั่วแดนสามโลก ท้าวสักกะเทวราชทรงทราบว่าพญายัสมันบริวารคู่ใจ ชนะศึกในครั้งนี้ ก็ปลาบปลื้มดีใจเป็นที่สุด และได้พระราชทานรางวัลให้ด้วยการแต่งตั้งยศสูงสุดของพญานาคขึ้นเถลิงราชเป็นนาคาธิบดีพระนามว่า พญายัสมันนาคราชหรือจอมกษัตริย์แห่งพญานาคซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าแห่งนาคาธิบดี ท้าวสักกะเทวราชทรงเลือกวังบาดาลให้พญายัสมันนาคราชไปปกครอง ซึ่งในขณะนั้นเองแถบลุ่มแม่น้ำโขงมีพญาศรีสุทโธ ปกครองณพรหมประกายโลกป่าคำชะโนด จึงทรงพินิจเมืองทางตอนใต้ก็มีปู่ภุชงค์ปกครองแถบภาคใต้ ท้าวสักกะเทวราชจึงได้ทรงเลือกเมืองบาดาลทางใต้สุด นั่นคือแถบแหลมมลายูเขตการปกครองประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ให้พญายัสมันนาคราชได้ปกครอง พญายัสมันนาคราชเมื่อได้รับการแต่งตั้งให้ไปครองวังบาดาลแล้ว ก็ทรงปกครองด้วยเมตตาจิต ปกครองประชากรเหล่านาคราชด้วยทศพิธราชธรรม พระองค์จึงเป็นที่รักใคร่ของปวงพญานาคทั้งหลาย ไม่เพียงแค่นี้ พระองค์ทรงมีพระทัยเมตตาต่อพญานาค แม้แต่มนุษย์เองก็ทรงเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด พญายัสมันนาคราช เป็นที่เคารพเชื่อถือศรัทธาของผู้คนในแถบทะเลตอนใต้ ให้ได้รับโชคลาภ การทำมาค้าขึ้น มีความเจริญก้าวหน้า ซึ่งความเชื่อความศรัทธาในบรรดาลูกหลานพญานาคนี้ เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกยอดรับชม พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ